Yamaha NMAX คือสกูตเตอร์พรีเมียมขนาดกลางที่ได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศไทย ด้วยการออกแบบที่โฉบเฉี่ยวทันสมัยและเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์การขับขี่ในชีวิตประจำวัน NMAX ไม่ได้เป็นเพียงพาหนะแต่เป็นสไตล์และความสะดวกสบายที่รวมอยู่ในคันเดียว ดีไซน์และรูปลักษณ์ NMAX มาพร้อมกับดีไซน์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ไฟหน้าและไฟท้ายแบบ LED ให้ความสว่างชัดเจนแม้ในเวลากลางวัน เส้นสายตัวรถโค้งมนผสมผสานกับความดุดัน เบาะนั่งกว้างและต่ำทำให้ขึ้นลงง่ายและให้ท่านั่งสบายแม้ขับขี่ระยะไกล เครื่องยนต์และสมรรถนะ รุ่นล่าสุดของ NMAX มาพร้อมเครื่องยนต์ Blue Core 155 ลูกบาศก์เซนติเมตร พร้อมระบบวาล์วแปรผัน VVA ช่วยให้การเร่งแซงทำได้ดีในทุกช่วงความเร็ว ขับสนุกทั้งในเมืองและนอกเมือง การตอบสนองของคันเร่งนุ่มนวลแต่ทรงพลัง อีกทั้งยังประหยัดน้ำมันตามสไตล์เครื่องยนต์ Blue Core เทคโนโลยีและระบบความปลอดภัย Yamaha NMAX มีระบบ ABS หน้าหลังเพิ่มความมั่นใจในการเบรกในทุกสถานการณ์ หน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงข้อมูลครบถ้วนเช่นความเร็วรอบเครื่องอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันและไฟแจ้งเตือนต่างๆ บางรุ่นยังมีระบบ Wi Connect เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนทำให้ผู้ขับสามารถติดตามข้อมูลรถและการขับขี่ได้สะดวกขึ้น ความสะดวกสบายและการใช้งาน พื้นที่เก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่สามารถใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มใบได้1ใบ พร้อมพื้นที่เหลือสำหรับของใช้อื่นๆ พื้นที่วางเท้ากว้างปรับท่านั่งได้หลายแบบเหมาะสำหรับการขี่ในเมืองที่ต้องหยุดออกตัวบ่อย รวมถึงการเดินทางไกลที่ต้องการความผ่อนคลาย การขับขี่ในชีวิตประจำวัน ในเมืองที่การจราจรหนาแน่น NMAX โดดเด่นด้วยการทรงตัวดีและการเลี้ยวคล่องตัว ขนาดรถไม่ใหญ่จนเกินไปทำให้ซอกแซกได้สะดวกขับบนถนนใหญ่ก็มั่นคงความนุ่มนวลของช่วงล่างช่วยซับแรงกระแทกจากถนนได้ดี เหมาะทั้งสำหรับวัยทำงานนักศึกษาหรือใครที่มองหารถคู่ใจใช้ได้ทุกวัน ราคากับความคุ้มค่า เมื่อเทียบกับคุณสมบัติที่ให้มา NMAX ถือว่ามีความคุ้มค่ามากทั้งเครื่องยนต์เทคโนโลยีและความสบายที่ได้ราคาจับต้องได้เมื่อเทียบกับสกูตเตอร์พรีเมียมในตลาด อีกทั้งค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาก็ไม่สูง ทำให้เป็นตัวเลือกที่คุ้มสำหรับคนที่ต้องการความครบเครื่อง บทสรุป Yamaha NMAX เป็นสกูตเตอร์ที่รวมความสวยงาม สมรรถนะและเทคโนโลยีในคันเดียวไม่ว่าจะใช้ขี่ไปทำงานเดินทางท่องเที่ยวหรือใช้งานในชีวิตประจำวันก็ให้ความรู้สึกมั่นใจและสนุกทุกครั้งที่บิดคันเร่ง หากคุณกำลังมองหารถสกูตเตอร์ที่ตอบโจทย์ทั้งเรื่องสไตล์และการใช้งานจริง NMAX คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม